สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน ดิฉันเด็กหญิงวิไลลักษณ์คำชมพู จะมาขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงสายฝน ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในลำดับที่ 3 และขออนุญาตหยิบยกบทกลชาวนาชนชาวยากไร้ จากเว็บไซต์พันทิป .com เพื่อนำมาประกอบการแสดงในครั้งนี้ค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ทุกหยดหยาดเหงื่อฉาบอาบท้องทุ่ง รอวันพรุ่งมีฝนหล่นทีที ขอรวงข้าวยาวเรียวเขียวขจี ทุ่งรวงทองผืนนี้ชีวีเรา วอนวรุณเมตตาชาวนาบ้าง ให้เห็นทางต่อชีวิตผลิตผล อุตส่าห์เหนื่อยเมื่อยหนักลำบากตน หล่อเลี้ยงคนทั้งผไทยให้อิ่มพี ศักดิ์ศรีสูงจะรุงเชยชีพมนุษย์ จนผ่องผุดเผยพร้องทุกท้องที่ ให้สุขสมสมศักดิ์สมรักดี ให้ชีวีชาวนาโสภาเทิน เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้น ไม้พลิ้ว ดูกิ่งใบ เหมือนจะเอน ระคอนทอนไป แต่ เราไม่ งาม พระ ของท่านบันดาลให้ฝน ใน เพื่อประทังชีวิตไม่เศร้า น้ำทิพย์สาดเป็นสาย พรายพลิ้วทิวงาม ทั่วเขตคามชุ่มอาราม สาดเป็นสายพรายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ้งอร่ามตา รุ่งเริ่มมา แพร่งพรายนภา ฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจางน้ำและความร้อนใจ น้ำฝนหลั่งลงมาจากฟ้าแดนไกล พันไม้ชื่น หลังฝนซา ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ฟ้ากระจ่างแจ่มใสทั่วเวหา น้ำเจิ่งนองชุ่มฉ่ำพสุธา บนนภานกเริ่มออกมาโบยบิน โรงเรียนวัดลาดพร้าวขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจปวงประชา